กนโบราณปัญจวาใจไห้ไ่ใสคือน้ำอโนมาว่างไงแพงเอ้ยมันซิมี่บ่ใหา้หลายห่วยหอมพฮมหมายกวา่าเมื่อใดจิตใจเราไม่ขุนมัวมันแจ่มใสเหมือนน้ำความดีความงามอื่นเหมือนห้วยเล็กห่วยน้อยจะไหลลงมารวมอันใดก็เป็นบุญเบิดขันใจแจ่มใสเบิกบานสงบแล้วโอ้ยไปกินน้ำห่อนเพิ่นต้มจุ่น สิกุ้มเพิินบนอ่อน้อลูกหลานมาอดต,ตาลับคับตานอนต้มน้ำห่อนให้แม่ไงพ่อไงกินบ่แม่จะเอาบุญเบิดป๋าพ่อไงแม่ไงระบอกมันคืดไปเองบ้านนี่มันใสขึ้นหนาวอนม,มาว่างไงบุญเล็กบุญหน่อยเห็นเกิดขึ้นเบิดภูมาจังขันบวันสอนเลี้ยวบังนาพ่อนำตาลังนำตาไลหลผั้ลงคนทุกทุกถือกระติบเขาเห็นเหียนถวยต้องหล่องบองหน่อยใส่มาก พันแม่เล่ารวยคนนั้นเล่าคือเสือเอาเนี่ยดีมาหลายคนนั้นหลาเอ้ยเจ้าสมามีบุญไม่กุไปเห็นคุณงามความดีของผู้อื่นคนนี่